ครับเจอกันอีกแล้วครับผมกับยายสมครัวบ้านๆมื้อนี้ก็คิดอยากป่นกบครับป่นกบ ได้กบมาจากตลาดสามตัวครับ อ่ากบหลอกหนังแล้วตัดหัวพร้อม ก็มื้อนี้ก็สิต้มกบก็มีแนวต้มใส่กบก็มีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับน้ำปลาร้าหอมแดงพริกแห้งพริกดิบครับ <coughs> คือว่าเฮานี่บ่ต้องไปคั่วพริกครับคือว่าเอาในขั้นตอนเดียวเลยคือว่าต้มรวมกันเลย แล้วก็ค่อยเอาพริกเอาหอมมาตำครับ นี่ก็คือแนวที่สิต้มใส่กัน หลังจากเฮา ตำป่นแล้วเราก็มีเครื่องปรุงครับเป็นผงชูรสน้ำปลามะนาวครับ แค่นี้แหละครับ มาเริ่มต้นเฮ็ดนำกันเลยครับ ครับเอามาเริ่มต้มนำกันเลยครับผม นี่ก็เทน้ำใส่กระทะแล้วนี่ ครับพอประมาณพอให้มันท่วมตัวกบนี่ละพอให้กบสุกกบเปื่อยนี่ละ ครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็จังหวะนี้เราก็ใส่ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปพร้อมเลยครับอืม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปพร้อมกันเลยครับ อืม
แม่นคือสิแม่นแท้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่พริกอ่าพริกจินดาใส่ลงไปเลยครับอืม หอมแดง ใส่ลงไป กระเทียมครับ ต้มรวมกันลงไปเลย
รอน้ำเดือด
ครับ แล้วก็มีเกลือใส่ไปกับน้ำต้มนิดหน่อยครับประมาณครึ่งช้อน แล้วก็มามีพริกแห้งครับ รอสักครู่ครับให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยมาใส่กบครับผม ครับนี่ก็น้ำเดือดได้ที่แล้วครับเอามาใส่น้ำปลาร้าเลยครับผมน้ำปลาร้าใส่ลงไปประมาณสองทัพพีแล้วครับ ปลาร้าลงไปครับโอ้หอมน้ำปลาร้า แล้วก็ใส่กบลงไปเลยครับอืมจังหวะนี้เพราะว่า น้ำเดือดนี่สิซอยดับกลิ่นคาวครับ ของพวกกบครับผมอืมใส่ลงไปเลยครับ ต้มให้กบมันสุกให้มันเปื่อยครับ แล้วเรามาค่อยเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อไปครับ ครับจังหวะที่เราต้มอยู่นี่ก็ ใส่ แมงลักลงไปเลยครับผม คือว่าขั้นตอนการต้ม นี่ก็ รอสุกอย่างเดียวครับคือว่าเราใส่ เครื่องเทศลงไปครบแล้ว คือว่าถ้าเรามัก น้ำพริกที่มีน้ำเราก็สามารถใส่น้ำที่เราต้มเนี่ย ผสมกับน้ำพริกไปเลยครับผม น้ำพริกมีน้ำถ้าเรามักแบบบ่มีน้ำก็บ่ต้องเติม ครับเพื่อให้สุกเร็วเราก็ปิดฝาครับ ครับอ่านี่เราก็ต้ม กบที่เราใส่พริกลงไปเราก็แยกพริกออกมาเลยครับผม ตักเอาพริก ตักเอาเฉพาะพริกกับอ่าหอม อืม กับกระเทียม ออกมาตำครับผม เพราะว่าต้มโดนแล้วล่ะแต่ว่าก็ กบก็ ยังบ่ทันเปื่อยปานใดแต่ว่าพวกพริกพวกกระเทียมพวกหอมนี่สุกแล้วครับ เราก็ ตักออกมา ใส่ครกตำรอเลยครับ นี่ครับ พริกหอมกระเทียมที่เราต้มใส่กับกบสุกแล้วครับเอามาตำกันเลยครับผม ตำให้ละเอียดครับ นี่ก็พริก หอมแดงกระเทียมเราก็ตำเรียบร้อยแล้วครับได้ที่แล้วครับเราก็ทาไว้ในครกเลยครับผม ครับแล้วในกระทะนี่ก็กบก็สุกแล้วครับ แต่น้ำอาจสิดำแน่เพราะว่าปลาร้าเนี่ย มันมีสีค่อนข้างดำจักหน่อยครับ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำต้มกบออกมา ดำครับผม ตักใส่ถ้วย แล้วก็สิเอากบไปแยกเอาเฉพาะเนื้อครับผม เอาเฉพาะเนื้อมาตำใส่กับ พริก ที่เรา อยู่ในครกนะครับ โอเคมาแยกเอาเนื้อเลยครับผม
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ครับอ่าก็นี่คือปริมาณเนื้อกบสามตัวที่เราแกะเอาแต่เนื้อครับออกจากตัวกบที่เราต้มครับ เราก็เทลงไปใส่ครกตำรวมกันกับพริกเลยครับอืม ตำให้แหลก ให้มันเข้ากันให้มากที่สุด คน ครับนี่ก็ตำได้ที่แล้วครับป่นกบใส่กับอ่า พวก พริก หอมแดงกระเทียมครับป่นใส่กันครับละเอียดดีแล้วครับเอามาซิมเบิ่งรสชาติกันเลยว่ามันเป็นจั่งใดครับ อืมนี่บ่ทันได้ปรุงนะครับผม ก็รู้สึกว่าสิขาดแทบทุกอย่างนั่นล่ะ ครับเครื่องปรุงเราก็มี ครับ ไทยดิน ก็มี ผงชูรสครับอืมใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำปลาครับประมาณ สองช้อนโต๊ะครับ ตามให้เข้ากัน เครื่องปรุงบ่หลายครับป่นกบ น้ำปลาชูรส อืมจะชิมเบิ่งอีกทีหนึ่ง อืมพอใส่ได้แล้ว สำหรับคนที่มักรสเปรี้ยว ก็สามารถบีบบักนาวใส่เลยครับผม บักนาวนี่ก็บักนาวแป้นครับ บีบใส่ลงไปเลยบีบบีบใส่อยู่ประมาณ ครึ่งหน่วยครับผม น้ำบักนาวก็สิอยู่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ ตามให้เข้ากัน ครับหลังจากที่เราตำเสร็จเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นป่นแห้งครับสำหรับคนมักแห้งก็สามารถเสิร์ฟใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ แต่ว่านี่ก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่าป่นป่นมีน้ำครับผมเราก็ ใส่น้ำที่เราต้มกบนะ เติมลงไปเลยครับ คนครับ สิเอาแบบใดสิเอาแบบ น้ำหลายๆหรือสิเอาแบบกุจุครับผม ก็แล้วแต่ต้องการครับนี่ก็สิเอาพอพอ ประมาณครับมีน้ำจักหน่อย ถ้าว่าจิ้มกับข้าวเหนียวครับผม เติมลงไปครับ พอจะเราใส่น้ำลงไปแล้วเราก็ชิมเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม จะได้ปรุง ปรุงอีกทีหนึ่งครับว่ารสชาติถูกใจไป อืม ครับก็ถือใจแล้วครับผม หลังจากนั้นเราก็เติม พวกต้นหอมครับต้นหอมซอยอ่าลงไปครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมครับผักชีครับ ซอยไว้ครับ เติมลงไป โคนใส่กันเลย นี่ก็เสร็จแล้วครับผม ป่นกบครับ อืม จากอ่าเมนูของคนอีสานเราให้กินง่ายๆครับผมหน้านี้ก็เป็นหน้าเกี่ยวข้าวกบหลายครับ อืม มาเฮ็ดกินครับแบบง่ายๆครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ครับผมนี่ก็พร้อมเสิร์ฟครับนี่ก็เสร็จแล้วครับป่นกบพร้อมเสิร์ฟครับผม ป่นกบจิ้มกับผักกันจองครับถั่วแตงกรอบๆครับอืม ผักสะเดาครับหน้านี้สะเดากำลังออกดอกครับผม ครับผม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับผมสวัสดีครับ